สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริโอ รีอา เจอกับสองหนุ่มเลยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินข้าวกันครับ
อ๋อแม่ทานด้วยคนได้ไหมครับ ได้โหอร่อยจังเลยชวน เอฟ ซี มาทานด้วยที่ครับลูก
เอซีมาทานด้วยกันนะครับ
มาทานด้วยกันนะครับโหลีอานี่ใจจดใจจ่อมองไม่เป็นอันจะพูด <laughs> อ่ะ อาลีอาชวนใน เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกันที่ลูก
แม่อะไร
ทานข้าวด้วยกันครับ
ทานข้าวด้วยกันครับ
โอ้มีแต่เมนูของชอบเลยของลีอามีอะไรคะลูกตำเห็ดใช่ไหมลูกตำเห็ดใส่ปลาหมึกใช่ไหมแล้วของลีโอมีอะไรครับลูกหมูลวก
มีแค่พริก
ลวกจิ้มใช่ไหมลูกลวกหมูจิ้มน้ำจิ้มนะครับ
มีแค่พริก
เอออร่อยอร่อยลูก
อันเนี้ยพริก
จ้ะพริกน้ำปลาเฮียก็กินพริกน้ำปลากับน้ำพริกสามรสอ้าว
กินกันนะ
เอาเลยลูกกินเลย
ข้าวมันเป็น ว้าว
เอาเลยลูก
ว้าวมัมมี่อ่ะ อืม
โอ้โหน่าทานกันจังเลยไม่ชวนแม่กันสักคำเลยอ่ะ
ก็มันมีแค่สองโต๊ะนี่
อ๋อมันมีแค่สองโต๊ะกับข้าวมีแค่สองอย่างแม่กินด้วยก็ไม่ได้มีห่วงด้วย
ไม่ได้หวง
<laughs> มีคายออกมาพูดอีก กินข้าวคำเล็กๆสิลูกรู้จักทำคำเล็กๆสิลูก อืม อร่อยไหมครับลีอาอร่อยไหมลูก
อร่อย
ลีโอเขาจะไม่ทานของทะเลนะคะ ลีอานี้ได้ทุกอย่างค่ะ
นอกจาก ผัก
พริก
พริกและก็ผัก
ผักลีอาก็กินลูก
ใช่ผักบางอันเรียกก็ไม่ยอมกิน
จ้ะ
ข้าวหมดพอดี
อืม
ข้าวหมดแล้วจ้ะแม่เติมให้แล้วจ้ะ โอ้โอ อะไรมันโดนตรงนี้อ้าว
<laughs> เจอแจ็คพอตอะไรอะลูก
ไม่รู้
โอ้ เป็นเศษผ้าลูกสงสัยผ้ารองนึ่งข้าวเหนียวอะลูก
อืม
โอ้โห สังเกตนะครับ <laughs> ใช้ช้อนกลางไปแล้วครับท่าน <laughs> ช้อนกลางเขาไว้ตักลูกไม่ใช่ใช้ช้อนกลางทุกอย่าง กินข้าวกับลีอาทีนี่นะคะ คือช้อนกลางอ่ะ จะไปอยู่ที่นางหมด
อืม
ใช้ช้อนกลางตักแล้วก็ไปไว้ในจานนะครับลูก เพราะว่าเฮียเขาไม่ค่อยแข็งแรงเขากินยากดภูมิอยู่เข้าใจไหมลูก เวลาหนูไม่สบายหรือเป็นอะไรเดี๋ยวเฮียเขาก็จะติดเราก็ต้องใช้ช้อนกลางกันเข้าใจไหมครับ
เข้าใจแต่ลืม
เข้าใจแต่ลืม <laughs> อร่อยไหมครับพี่โอ อ๋อ นั่งกินไม่พูดไม่จาเลย
มั้ง
อ้าว ทานข้าวกันลูก
ไง ยะ ยะ
ระวังน้ำหกนะครับ เอาแก้วขยับเข้ามาข้างในครับ ครับ เก่งมากลูก
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ ลีโอ ไม่เผ็ดเหรอลูก อ่ะ
หวานมากเลย
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อืม อ่ะ กินเยอะๆ กินเยอะๆ อร่อยก็กินเยอะๆ วันนี้ลีอาเขาเป็นเจ้ามือนะคะ เขาเป็นคนจ่ายตลาดแล้วก็ เป็นคนออกตังค์ด้วยค่ะวันนี้
ข้าวเล็กๆข้าวเล็ก
ลวกอร่อยไหมลูกหมูลวกจิ้มอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ อร่อย
ลีอาไม่กินหมูลวกจิ้มเหรอลูก
อืม กิน
ตักให้น้องหน่อยลูก ลีโอตักให้น้องหน่อยครับ มีรสชาติลูก เพราะว่าเวลาลวก ลวก ลวกหมูเนี่ยแม่จะใส่กับน้ำซุป ให้มีรสชาตินิดนึงลูก
ใส่ตามไปด้วยนี่
ครับ
อืม
ลีอาเขาจะชอบกินของทะเลมากค่ะ อย่างพวกปลาหมึก พวกกุ้งอย่างเงี้ย แต่จะชอบ
หอย
ชอบอ่าปลาหมึกมากกว่ากุ้งค่ะ ริโอก็จะกินของซ้ำๆ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนเท่าไหร่ ไม่ค่อยลองสิ่งใหม่
นอกจากของทะเลที่ไม่เคยลอง
ๆ ใช่ อาเฮียไม่ชอบกิน
แล้วก็บอกว่าแพ้
เฮียไม่ได้แพ้ของทะเลลูก แต่เฮียไม่ยอมกิน
เพราะอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ลีอากินทุกอย่างใช่ไหมลูก
กินทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน
เออกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
แม้แต่รถก็ยัง
โอ้ รถกินได้ที่ไหนเรา
อืม อืม
ตั้งใจในการกินมากริโอไม่พูดไม่จา
แต่เรียเป็นคนพูดช้าคนเดียว
<laughs> ลีอาพูดมาก ถูกต้องไหม
ใช่เป็นเป็น เป็นเป็นคนพูดมาก
พูดกับตัวเอง
พูดพูดมากที่หนึ่งเลย
<laughs> รู้ตัวแล้วว่าพูดมากที่หนึ่งเลยอ่ะ ใช้ส้อมที่ลูกเวลาเขี่ยเวลามันไม่เข้าช้อนลูกก็ต้องใช้ส้อมนะลูกอย่าใช้มือ เพราะว่ามันเป็นน้ำปลาร้านะลูก มันจะเหม็นคาวติดมือ
อร่อยมากมาก
อร่อยมาก
รสหวานแล้ว รสหวานโคตรมากเลย
ๆอืม มีหวานด้วยเหรอลูก
ใช่
เฮียทำอร่อยไหมวันนี้เฮียทำกับข้าวอร่อยไหม
ก็อร่อย
อร่อยใช่ไหม กินเสร็จแล้วก็ต้องช่วยกันเก็บนะลูก อ่ะเฮียก็ล้างจานแล้วก็เก็บถ้วยเก็บจานเหมือนเดิม ลีอาก็เอาผ้าเช็ดโต๊ะ
ปลาเช็ดโต๊ะ
ครับ แล้วเราก็จะได้ไปร้านไปหาป๊าป๊ากัน กินให้หมดปากก่อนแล้วก็เราจะลาก่อนนะครับลูกเดี๋ยวค่อยกินต่อเนาะ เคี้ยวหมดปากก่อนนะคะลูก อะไรอะลูก
หอยอะ
หอยก็อยู่ข้างล่างเหรอ หอยเห็ดน่ะ อ่ะ ก่อนจบคลิปต้องบอกว่าไงคะลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามช่องคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ
อ่ะ bye bye ฝากริโอรีอาไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ
กดไลค์
กดไลค์